เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับผมก็มีน้องๆหลายคนนะครับตั้งแต่ผมทำคลิปรีวิวอิจิโกะห้าดาวไปนะครับก็มีน้องๆหลายคนขอกันมาเยอะมากๆนะครับว่าพี่พี่ฟิล์มครับช่วยทำวิธีจัดทีมแก้ทางอิจิโกะขาวหน่อยครับพี่โอ้โหบางคนนี่เจอแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับนี่อิจิโกะขาวคือตัวนี้นะครับบางคนเนี่ยเจอมัน ulti ทีสามรอบบ้างสี่รอบบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้โหพี่จะแก้ทางมันยังไงได้บ้างนะครับเนี่ย skill นี้นะครับเนี่ยแล้วยังมีโอกาสนะครับทำให้ติดใบได้อีกด้วยนะครับนี่และถ้ายิ่งโดนสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับหรือมีตัวที่รอดอยู่ในทุกๆ turn นะครับมันก็จะเพิ่มค่าความโกรธนะหกสิบแต้มกับสองร้อยแต้มนะครับนี่ครับโอ้โหมันค่อนข้างที่จะโกงพอสมควรนะครับจะทำยังไงได้บ้างครับพี่วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพามาไขคำตอบกันนะครับว่ามีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็วิธีแก้ทางของอิจิโกะขาวเนี่ยยังไงได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูกันเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับปิ๊งปิ๊งนะครับ <laughs> กดทีเดียวนะครับไม่ต้องกดสองทีนะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขของอิจิโกะขาวกันก่อนเลยนะครับเงื่อนไขของอิจิโกะขาวเนี่ยจริงๆเนี่ยมันสามารถใช้ ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยครับ passive หลักของมันเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้มีฝ่ายศัตรูนะครับที่รอดเนี่ยเริ่มแรกมาเนี่ยมันรอดทุกตัวอยู่แล้วหกตัวนะครับยังไงมันก็เพิ่มค่าความโกรธอยู่แล้วหกตัวละหกสิบแต้มนะครับเท่ากับว่ามันจะใช้ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยแหละถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ต้องติดพวกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังว่าจะให้มันต้องติด ulti ได้หลายๆรอบนะครับแค่ทีเดียวเนี่ยแต่ขอหนักๆพอแล้วนะครับหลายๆคนหวังอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถตัดตรงเนี่ยของ passive หลักมันเนี่ยได้โดยวิธีใดบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องป้องกันก่อนครับก่อนที่จะมาพูดถึงตัวอิจิโกะใช่ไหมครับเราต้องป้องกันก่อนเพราะว่าใครที่เล่นทีมอิจิโกะเนี่ยส่วนมากนะครับก็จะมีพวกตัวปูหรือรันงีคูนะครับเนี่ยพวกปูนะครับ ที่มี stun รันงีคูที่มีใบมีกรหนนะครับส่วนมายูริเนี่ยมีอัมพาตโทชิโร่อะไรพวกนี้เนี่ยมีแช่แข็งนะครับเราก็ต้องเรียนรู้วิธีกันพวกนี้ก่อนก็คืออะไรก็คือเราต้องมีเนี่ยครับ พวกตัวนะครับที่สามารถลดอัตราเอฟเฟกต์ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยคือมันน้อยมากๆของรันงีคูชุดว่ายน้ำนะครับมีน้อยนึงนิดเดียวจริงๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับแล้วก็พวกลดค่าความโกรธต่างๆนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเอาไว้ ulti ตอนท้ายเช่นพวกตัวอะไรบ้างก็พวกตัวเนี่ยครับอิจิโกะซันเงซึอะไรพวกนี้นะครับปูอะไรพวกนี้สามารถลดค่าความโกรธได้หมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้อิจิโกะขาวเนี่ยไม่สามารถใช้ ulti ได้นะครับผมแต่ก็แนะนำนะครับตรงนี้นะไอ้พวกตัวละครทั้งหมดที่มีพวกลดค่าความโกรธเนี่ยผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปก่อนๆนะครับ มีทั้งหมดทุกตัวในเกมนะตอนนี้นะครับสามารถเลือกนำมาใช้ได้เลยแต่ข้อควรระวังก็คือเราควรที่จะต้องความไวเยอะกว่าและได้เปิดก่อนถึงจะได้เปรียบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยให้เขาเปิดก่อนเนี่ยอิจิโกะขาวยังไงก็ได้ ulti ก่อนนะครับและก็อีกข้อหนึ่งถ้าเราเปิดก่อนแล้วเนี่ยเราก็ต้องควรระวังฝ่ายสถานะของฝั่งเขาด้วยเพราะว่าเขาเล่นอิจิโกะขาวเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมีตัวเหมือนเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะครับใส่ทั้งอิจิโกะขาวแล้วก็พวกตัวหลักๆนะครับที่ทำสถานะของฝั่งเขาเนี่ยไม่ให้อิจิโกะขาวเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้หลายรอบหรือแม้กระทั่งลดความไวของความโกรธแบบอุโนฮานะก็ได้นี่นี่อีกอันนึงครับนี่ครับอุโนฮานะนะครับเนี่ย skill นี้นะครับ passive หลักนะมันจะลดความเร็วนะครับการฟื้นฟูค่าความโกรธของศัตรูเพศชาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเอาอุโนฮานะมาลงก็ได้นะครับ passive มันก็สามารถช่วยได้นะไม่มากก็น้อยครับนี่แต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยนะครับเล่นทีมเดียวกับทีมอิจิโกะขาวครับแค่ไม่ต้องมีอิจิโกะขาวเท่านั้นเนี่ยเหมือนอย่างทีมผมนะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเนี่ยเหมือนอย่างอิจิโกะขาวผมตอนเนี้ยผมก็จะใช้ทีมอยู่ประมาณนี้นะครับมีปู stun มีโทชิโร่แช่แข็งใช่ไหมครับมีรันงีคูนะครับมีใบกับโกลาหลแล้วก็มีมายุรินะครับที่ทำอัมพาตให้ได้นะครับก็เท่ากับว่าสถานะเนี่ยสี่ตัวเลยนะครับเราก็เล่นทีมเดียวกับเขาเลยก็ได้เนี่ยถ้าใครมีหมดนี่นะครับก็เล่นหมดนี่เลยก็ได้แล้วก็แค่เราไม่มีอิจิโกะขาวแค่นั้นเปลี่ยนจากอิจิโกะขาวมาเป็นเบียคุยะเป็นอะไรก็ได้แค่นั้นครับได้เหมือนกันเลยเนี่ยเท่านี้เราก็จะสามารถแก้ทางเขาได้แล้วนะครับใน arena หรืออะไรพวกนี้นะครับก็สบายๆค่อนข้างสบายเลยครับแต่เราแต่เรื่องนึงที่ผมอยากจะเตือนคือความไวต้องไวกว่านะครับเพราะว่าทุกวิธีเนี่ยไม่มีอันไหนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ติดก็ได้นะค่าสถานะอะไรพวกนี้เนี่ยเราใส่ไปหมด turn เนี่ยอาจจะไม่มีติดสถานะเลยก็ได้นะครับเราต้องคิดคำนึงอยู่เสมอนะครับอาจจะต้องมีแพ้มีชนะบ้างแลกเปลี่ยนกันไปนะครับแค่เราต้อง kill มันให้ได้ก่อนตั้งแต่ turn แรกเท่านั้นเองหรือเปิดก่อนแค่นั้นนะครับหรือเราต้องแช่แข็ง stun ให้มันได้ก่อนก็จบนะครับผมหรือถ้าใครคิดว่าความไวเนี่ยเราสู้ไม่ได้แน่ๆแหละก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกครับคือทีมสะท้อนครับอ่าหลายๆคนยังไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับว่าทีมสะท้อนเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับและมันมีดียังไงนะครับนี่อย่างเช่นเทสไซนะครับหัวหน้าทีมสะท้อนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้ผมเนี่ยจะทำแบบฉบับเต็มๆให้นะครับว่าทีมสะท้อนเนี่ยมันดียังไงมันมีตัวไหนบ้างแล้วก็การจัดทีมแบบเต็มๆนะครับทำยังไงได้บ้าง เอาแบบคร่าวๆง่ายๆก่อนเลยนะครับอย่างอิจิโกะขาวเนี่ยเดี๋ยวเลื่อนกลับไปก่อนนี่อะ อย่างอิจิโกะขาวเนี่ยมันจะตีแรงมากๆใช่ไหมครับปกติเนี่ยพอมันตีเราเนี่ยถ้าเราไม่มีสะท้อนเนี่ยเราก็โดน damage มันเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเรามีสะท้อนเนี่ยครับอย่าง skill ของเทสไซนะครับปึ๊บมาดูครับนี่เพิ่มอัตราสะท้อนนะครับ damage แล้วก็มีเนี่ยครับ เพิ่มอัตราสะท้อน damage ของตัวเองแล้วก็เพิ่มอัตราสะท้อน damage ของตัวละครร้านอุราฮาระด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเรามีสะท้อนเนี่ย สมมุติโดนสะท้อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันตีเรามาหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะโดนคืนไปด้วยสิบห้านะครับประมาณนี้เลยนะแล้วหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าพี่แล้วมันโดนคืนแค่สิบห้าเนี่ยกระจ่องหนึ่งนะมันจะช่วยอะไรได้เราก็ตายก่อนสิเอางี้ครับฟังผมจะชัดนะส่วนใหญ่นะครับพวกมีสะท้อนเนี่ยเลือดมันจะเยอะแล้วมันจะเป็นตัวแท้งที่อึดอยู่แล้วนะครับแค่เน้นเลือดเยอะๆแค่นั้นพอแล้วพวกตัวตีหนักๆเนี่ยข้อเสียมันคือเลือดจะไม่เยอะเท่าพวกแท้งแล้วตัวมันจะค่อนข้างบางโอกาสบล็อกอะไรต่างๆจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็หาพวกตัวลด def ลดป้องกันลดอะไรพวกนี้เนี่ยมาช่วยเสริมด้วยเวลาตีเนี่ยมันก็จะยิ่งบางเข้าไปอีกนะครับพอเราเลือดเยอะกว่าแล้วเนี่ยโอกาสที่จะสะท้อนคืนไปเนี่ยเราก็ยืนได้หลายรอบขึ้นทำให้เราเนี่ยยืนตีแบบสบายๆได้เลยนะครับจนฝั่งมันน่าจะตายเองได้เลยนะครับถ้าใครเคยเล่นเกมพวก One Punch Man หรือเกมแนว turn-based อื่นๆนะครับที่มีพวกตัวสะท้อนหรือยังอายกตัวอย่างเช่นถ้าใครเคยเล่นเกม One Punch Man ไอ้พวกตัวด้วงอะไรพวกนั้นที่มีสะท้อน damage นะครับเห็นไหมเราแค่ยืนเฉยๆให้มันตีนะครับสบายๆจนตายเองนะครับมันก็จะเป็นสะท้อนแบบนั้นนะครับแล้วคิดดูถ้าเราเกิดเราทำสะท้อนในทีมสัก สามถึงสี่ ตัวในอนาคตถ้ามีเข้ามานะครับแรงนะบอกก่อนแทบจะยืนเฉยๆได้เลยนะครับแต่ก็อยู่ที่คนปั้นแล้วก็พวกเทคนิคการใส่โซต่างๆการปรับทีมต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะโหดทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูอานิล่าดีกว่าว่าวันนี้ผมตกมาอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วชื่นใจจริงๆสี่สิบสี่นะ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะโอ้ทีมนี้เขา damage เยอะกว่าผมหลายหมื่นเลยนะครับผม สองแสนเก้าหมื่น เขา สามแสนสามหมื่น นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าผมมีอิจิโกะขาวนะครับเดี๋ยวลองดูการทำงานของอิจิโกะขาวนะว่าจะยังไงนะอันนี้ผมได้เปิดก่อนนะครับก็จะค่อนข้างได้เปรียบแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะพลังห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็อาจจะแพ้ก็ได้นี่ครับอ่ะดูก่อนเลยปึ๊บ เปียง มายูริใส่ก่อนเอาละครับติดอัมพาตสามตัวอย่างนี้สบายครับเห็นไหม ปึ๊บลองนึกกลับกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งผมไม่มีอิจิโกะขาวนะครับเห็นไหมมีแค่ตัวสถานะเหมือนกันเนี่ยแล้วเราได้เปิดก่อนแล้วก็ชิลแล้วนะครับเห็นไหมอิจิโกะขาวฝั่งเขาเนี่ยติดทั้งใบติดทั้งอัมพาตนะครับเรียบร้อยครับ เห็นไหมแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีอิจิโกะขาวด้วยเนี่ยมันก็ใส่ ulti ได้หลายรอบขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าสมมติฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมนึกสภาพว่าถ้าเกิดว่าฝั่งเราไม่มีอิจิโกะขาวนะก็ยังสบายอยู่นะครับเห็นไหม turn แรกเขาจะเหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นเองนะ เขาก็ทำอะไรเราค่อนข้างยากแล้วนะพอทั้งติดอัมพาตทั้งติดอะไรนะเห็นไหม ตีสบายเลยนะครับเอาง่ายๆคือแก้ทางอิจิโกะขาวเนี่ยมีอยู่สามทางหลักๆก็คือหนึ่งหาพวกตัวลดค่าความโกรธลดฟื้นฟูความโกรธนะครับสองเล่นทีมเดียวกับอิจิโกะขาวเลยแค่หาตัว damage หมู่นะครับมาแทนอิจิโกะขาวแค่นั้นอย่างเช่นพวกเบคุยะพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามหาทีมสะท้อนมาเล่นนะครับง่ายๆเลยครับวิธีแก้ทางอิจิโกะขาวก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ